สำหรับวีดีโอนี้จะมาดูวิธีใช้คำสั่ง Hue Saturation เพื่อปรับสีในภาพกัน จากไฟล์แบบฝึกหัดจะมีกระดานโต้คลื่นสองอัน สมมุติว่าน้องๆและเพื่อนๆอยากเปลี่ยนอันทางด้านขวา โดยทำให้แถบสีที่อยู่ตรงกลางนี้กลายเป็นสีแดงเหมือนแถบอื่นๆ สำหรับการปรับสี สิ่งแรกที่ควรจะคำนึงถึงคือ หลังการเปลี่ยนแปลงแล้วจะไม่กระทบกับเลเยอร์ภาพนั้นอย่างถาวร โดยการคัดลอกเลเยอร์ขึ้นมาแล้วจึงปรับเปลี่ยนกับเลเยอร์นั้น จากนั้นก็เรียกใช้เมนู Color เลือก Hue Saturation และที่ใน Dialog จะมีวงกลมของสีหลักที่ประกอบไปด้วย สีแดง เขียว และน้ำเงิน ฟ้า ม่วงแดง และเหลือง พร้อมกับตรงกลางที่เป็นปุ่ม Master ซึ่งใช้ในการปรับรวมทุกสีตอนนี้ผมจะเริ่มต้นด้วยการปรับเปลี่ยนแถบสีเหลือง โดยผมจะกำหนดเป้าหมายโดยคลิกเลือกไปที่สีเหลือง และตอนนี้ผมจะเริ่มลากแถบเลื่อน Hue เพื่อดูสีสันที่เปลี่ยนไป ที่ Hue Saturation Dialog ที่ส่วนของสีเหลืองก็จะเปลี่ยนเพื่อแสดงเฉดสีใหม่ที่เกิดจากการลากแถบของ Hue นอกจากนั้น ผมยังสามารถปรับความสว่างและความอิ่มตัวของสีเพิ่มเติมได้อีกด้วย สำหรับแถบ Overlap จะใช้สำหรับเลื่อนเพื่อให้เกิดความคาบเกี่ยวกันของสี ซึ่งจะช่วยให้คุณเพิ่มช่วงของการเปลี่ยนสี โดยรวมกับสีที่คลิกเลือกไว้ แต่เนื่องจากผมอยากจะเปลี่ยนเฉพาะสีเหลืองเท่านั้น ผมจะปล่อยค่าที่ส่วนนี้เป็นศูนย์เหมือนเดิม แต่ผมจะตั้งค่าเฉดสีหรือ Hue เป็นลบห้าสิบห้าและ Saturation หรือความอิ่มตัวของสีเป็นห้าซึ่งการปรับเปลี่ยนสีบนกระดานโต้คลื่นนี้ได้ผลลัพธ์ที่ดูดีทีเดียว ดังนั้นผมจะคลิกตกลง ความจริงที่ว่าผมสามารถทำการปรับเปลี่ยนสีนี้โดยไม่ต้องทำการสร้าง selection กับพื้นที่ส่วนนั้นก่อน เป็นเพราะคุณสมบัติที่ดีของ Hue Saturation ซึ่งภาพบางภาพผมสามารถข้ามขั้นตอนการสร้างเส้น selection ได้เลย แต่ถ้าสีที่ผมต้องการเปลี่ยนนั้นไม่ได้แยกออกอย่างชัดเจนแล้วก็จะต้องทำบางอย่างก่อนใช้คำสั่ง Hue Saturation ตัวอย่างเช่นทรายบางส่วนที่บริเวณนี้จะมีช่วงของสีเหลืองเหมือนกับสีเหลืองบนกระดานโต้คลื่น จึงได้รับผลกระทบจากสีที่เปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นการที่จะป้องกันหรือหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดสิ่งนี้ก็จะต้องทำอะไรบางอย่าง เช่นสร้างเส้น selection เฉพาะสีเหลืองที่บนกระดานโต้คลื่น ก่อนใช้คำสั่ง Hue Saturation เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนเฉพาะส่วนของพื้นที่ที่ภายในเส้น selection เท่านั้น หรืออีกอย่างที่น้องๆและเพื่อนๆสามารถทำได้ซึ่งจากตัวอย่างนี้ได้มีการคัดลอกเลเยอร์ขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการปรับเปลี่ยนสีดังนั้นการปรับเปลี่ยนก็จะเกิดขึ้นของ Hue Saturation กับเลเยอร์นี้เท่านั้น ดังนั้นการเพิ่มมาสก์ก็จะช่วยได้เช่นกัน โดยผมจะไปที่เมนูเลเยอร์ แล้วเลือก Mask Add Layer Mask และเนื่องจากมันง่ายกว่าที่จะเปิดเผยแถบนั้นแทนที่จะซ่อนทรายทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบ ดังนั้นผมจะเลือกสีดำสำหรับมาสก์และคลิก Add และนี่ก็จะเป็นการปิดซ่อนเอฟเฟกต์ของ Hue Saturation ได้อย่างสมบูรณ์ จากนั้นคลิกที่ Mask ผมก็สามารถที่ใช้แปรงทา โดยผมจะเรียกใช้ Paintbrush ตั้งค่าความทึบแสงของแปรงหรือ Hardness ไว้ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วตั้งค่าเป็นขนาด แปดสิบ และผมจะสลับเพื่อให้ได้สีขาวเป็นสีพื้นหน้า แล้วก็ลากหัวแปรงไปที่กึ่งกลางของกระดานโต้คลื่น จากนั้นก็คลิกที่ด้านบน แล้วกดปุ่มชิปค้างไว้ แล้วเลื่อนเมาส์ลงไปด้านล่าง คลิกอีกครั้งและก็ทาเพิ่มสำหรับพื้นที่ที่ยังเห็นเป็นสีเหลือง และถ้าน้องๆและเพื่อนๆอยากที่จะเห็นผลก่อนและหลังการปรับสี ก็ทำได้โดยสลับการมองเห็นของเลเยอร์ และที่นี่น้องๆและเพื่อนๆก็ได้เห็นวิธีใช้คำสั่ง Hue Saturation เพื่อเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็วในภาพถ่าย ซึ่งสามารถใช้เพื่อกำหนดเป้าหมายของสีแบบเฉพาะเจาะจงที่อยู่ในภาพโดยไม่ต้องทำการสร้างเส้น selection เพื่อเลือกพื้นที่พร้อมกับเทคนิคเพิ่มเติมในการใช้ Layer Mask